ทางไปโบสถ์วัด หนองป่าพงนะทางนี้ เขาจะให้เข้าไหมเนาะมีต้นไม้ กั้นไว้อ่ะ มีต้นไม้กั้นไว้โรงครัวอยู่ทางซ้าย เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้าแน่เลยพี่ตู่ เขาไม่ให้เข้าแน่เลย โอ้มีช้าง มองไม่เห็นช้าง ถอยหลัง เข้าไม่ได้
ไม่มีคนเลยแม่
เข้าไม่ได้
อันตรายอยู่ วังเวงจัง
<laughs>
ถ้ามาคนเดียวนี้วังเวงมาก แต่ถ้าไม่กลัว
ดูช้างดูช้าง ฝนตกพอดีเลย โบสถ์แต่ไม่มี ใครอยู่ ฝนตกพอดี เลยไม่ได้ลงเลย วิวไปก่อน นะออกไปเถอะ นะ ออกไปเถอะ
มีข้อความตามต้นไม้เต็มหมดทั้งหมดเลย เป็นคำสอนทั้งหมดเลย
อ่านตรงนั้นอ่ะอารมณ์นี่แหละคืออะไรอ่านดูสิ
มันเป็นครูสอนเรา
อ่านดูสิ ก่อนอ่านสักอันสิ
ความตายมาเยือนแล้วทุกคน หญิงกับชายใน สกล โลกนี้ใครเล่าจะ ส่อง ล่องหนี หลบหลีกได้เออ หลวงพ่อชาท่านชี้ หมั่นน้อมระลึกถึง
อ่านทางนี้บ้างอ่านทางนี้บ้างการรู้ธรรมะการ เห็นธรรมะมันอยู่ที่ปฏิบัติ นี่ นะ
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงอี้แม่หูข้างนี้
ไปอ่านที่ต้นนั้นเลย
นี่เพื่อนกำลังบอกอะไรตู่รู้เปล่า เสียงอี
หูอื้อมากกว่าพี่ตู่
ข้างนี้
พี่ตู่หูอื้อมากกว่า ไปอ่านต้นนี้ดูดิธรรมะเขาเขียนว่าไง
มีสติคุ้มครองอยู่นี่แหละคือสมาธิ
อ่ะ อันนี้นี่ ก็นะอ่าน
เกิดมาที่ตัวเปล่าเราหรือท่าน มิฉะนั้นจะอยากรวยไปถึงไหน มีพอกินพอใช้สบายใจ เหนื่อยสิ่งใดเข้าวัด
เหนือสิ่งใด
อ่อนเหนือสิ่งใดเข้าวัดหัดฟังธรรม
เออ นั่นแหละ
อะไรมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นล่ะ
เออ เนี่ยมาอ่านธรรมะศึกษาธรรมะจากธรรมชาติจู่
เดินจงกรมแล้วก็เดินอ่านไปเรื่อยๆ
คนไม่รู้เดี๋ยวอ่านดิ คนไม่รู้พระพุทธเจ้า สอนให้รู้คนรู้แล้วไม่ทำตาม ท่านไม่สอน
ก็รู้เยอะเกินเป็นคนน้ำเต็มแก้ว
รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ปฏิบัติท่านไม่สอน ไปความหมาย อันนี้คืออะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อานนท์ ปฏิบัติให้มากทำให้มากแล้วจะ สิ้นสงสัยความสงสัยจะไม่มีวันสิ้นไป ได้ด้วยการคิด ด้วยทฤษฎีด้วยการคาดคะเนหรือด้วยการถกเถียงกันหรือจะ อยู่เฉยๆไม่ปฏิบัติภาวนาเลย ความสงสัยก็หายไปไม่ได้ อีกเหมือนกัน กิเลสจะหายสิ้นไปได้ก็ด้วยการพัฒนาทางจิต ซึ่งจะเกิดได้ก็ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องเท่านั้น เห็นไหมนี่
อืม
ให้คนเดินมาอ่านธรรมะที่ต้นไม้นี่ก็ได้ความหมายแล้วนะพี่ตู่เนาะ
ใช่
นี่อ่านตรงนี้อีก ฟังธรรมแล้วไม่นำมาปฏิบัติก็เหมือนกับ ถือผลไม้ไว้เท่านั้นยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้ลิ้มรสก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นี่อันนี้ยาว การฝึกทางโลก โลกุตระคือ ทำให้ อ่านไม่
ตัวอ่านไม่รู้เรื่องเลย
ทำให้ อ่านไม่มันไกลอ่ะอ่านต้นใหม่แล้วกันต้นนี้อ่านต้นนี้ อ่านต้นนี้ เอาพี่ตู่อ่านต้นนี้
ทางออกข้างนี้
อันความ
อันความอยาก อะไรอะ จัก ระงับ ดับลงได้นั้นมิใช่เพราะเรา ตามสนองสิ่งที่อยาก ให้ทัน ดัง มั่นดังมันปองอะไรนะ แต่เพราะต้องฆ่ามันให้บรรลัย ฆ่าความอยากเหรอ
สติสันติพุทโธ สะอาดสว่างสงบ
สะอาดสว่างสงบ
ไปออกทางออกทีนี้ มีทางออกแล้ว
อ่ะชื่นใจแล้ว
เอาตรงนี้อีกต้นนี้อีกต้นหนึ่ง เนี่ยอ่านง่ายดู ธรรมชาติแท้ของจิตนั้นถ้าเข้าใจซึมซาบแล้วคำพูดมนุษย์ไม่สามารถหว่านล้อมหรือ เปิดเผยมันได้ อ่ะไปอ่านต้นนู้น นี่อ่านว่า มาถึงวัดเห็นดินต้นไม้ยังมิใช่เห็นวัด ดังความหมาย รู้จักวัดต้องฝึกหัดทั้งกายใจ จึงจะได้บ่งชัดเห็นวัดจริง เนาะมันต้องปฏิบัติถึงจะเห็น ต้องปฏิบัติด้วยตนเองถึงจะเห็นถึงจะรู้ อ่ะทางออกทีนี้ เราก็ออกทางนี้
บางครั้งเขาอาจจะ ให้เราขับรถแบบนิ่งๆช้าๆ
ดูธรรมชาติ
ปล่อยเกียร์หนึ่ง แล้วก็ปล่อยสติให้
ให้นี่ ทำไมเราไม่ปล่อยราคะโทสะโมหะนะ
สงบ ครับ หนูต้นนี้
ตอนนี้เขียนว่า กายวาจาของเราก็เช่นกัน ถ้ามีคนรักษามันก็งาม ความชั่วช้าลามกสกปรกเกิดขึ้นมาไม่ได้ คำสอนของหลวงปู่ชา ทำความดีอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็น มันก็ยังดี อยู่นั่นเอง เห็นไหมพี่ตู่ เนาะ จริงๆด้วย